สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหอยเชอรี่บ้านสาวจอเด้อหอยนะหอยนาปังหอยนาแซงเนาะพี่น้อง สิได้กินข้าวกินน้ำอยู่บ่หอยกินก่อน หอยกินเบิดแล้วอันนี้นะ หอยกินเบิดแล้วหอยกินเบิดแล้ว เบิ่งแน่พี่น้อง นี่คือหอย นกนกปากห่างกินเท่านึงเลยนี่เห็นบ่กล่อง ตัวสีขาวๆนั่นนะอันนี้ นก นกยังบ่มาพ่อได้นี่ ป๊าดจงพอ แถวนี้ แหงกระเต็กพี่น้อง สะเจาะเอา อันใบมังหุ่งมาให้มันกินเบิ่ง ป๊าดตัวกล่องเดียวนี่มันได้หน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองมันทันละไตเข้ามาเบิดแล้วนี่นะ โอ้ตัวพี่น้อง โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว ป๊าดมันมาโทน้ำอันนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยโพดสะโจกก็บ่เคยเห็น ลือบ้านลือเมืองเลยเนาะ หน้าคนอื่นก็สิกินอยู่บ่ แน่ หอยนี่นะทุกคนหอยเชอรี่ อันนี้ บ่นับหมื่นบ่นับแสนโตเนาะ โพดโพพี่น้องโดนเดี่ยวนี่นะ ลาก็ลายได้แท้ กล่องนี่แห้งกระเต็ก จะมากล่องงามเถอะเด้พี่น้อง เป็นตาแพงเนาะ อุ้ยแต่มันใส่ โพด หอยเชอรี่ โพดโพ ตอนนี้เราก็มา ดัก กับเท้ากีตาร์เนาะ หนาวสั่นกับกับ <laughs> หนาว ขนาดในเจเดียวนี่นี่นะ ก็เซินสิไป อันนั้นสิไปบดให้ หลาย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  โอ้ตายตายกับบนับหมื่นโตเนาะ ยังกับบนับหมื่นโต อ้าอันนี้แหงกะเต็ก แม่นพี่สังอันนี้นะ แม่นพี่สัง
หอยเชอรี่
หอย แม่นพี่สังโพดหอยเนาะ โพดโพโพดไม่หอย อืม บ่แม่นว่าสาวเจ้าเว้าหลินเว้าอันนั้นเนี่ยนี่คือความจริงเด้อ สาวเจ้าเอาหอย เอาอันมักหุ่งมาให้มันกิน เบิ่งมันต่อมักหุ่งนะ ป๊าดโถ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 สุดคันอันนี้เลยนะตา ป๊าดตามมาเบิ่งนี่ตา มาเบิ่งกองนี่
อีหยัง
นี่
กินคักเนาะ
จะเป็นออนซอนแขว
ไปตัดไปยี่ดิบเลยเนาะ
เจ๊จะมากินผัก เป็นตาอยากตีเป็นตาอยากทืบมันไส้ เบิ่งดูสินับให้เบิ่งเนาะทุกคน บ่แม่นสาวเจ้าเว้า พี่ลึกพี่ลือเอาออก โอ้ยมันดำนี่ เอาออกเลยนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ตอนนี้มันกำลังลังไหลกันมากิน มันเมื่อยกินข้าวสะเจาะเลย กำลังไหลเข้ามากิน นี่
ทุกคนจุ่มนี่ก็ยังสีจุ่มอยู่เนาะ
จุ่มนี่จุ่มนั่น
ตัวนี้
จุ่มห้าจุ่มหกเนี่ยโว้ย กิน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 เดี๋ยว
กินไม่ไหวเหรอ
กินกินไว้ไว้มื้ออื่นจึงมาจับเอาเนาะตาเนาะ
พ่อกิน พ่อกินก็พ่อไว้เหรอ
มื้ออื่นจึงมาจับเอาเนาะตาโอ้ยจุ่มนี่แห้งกระเต็กนี่
เออจะบ้านสามกิน
อ่ะกินกินอีลากินหนึ่งสองสามสี่โอ้ยบนับตัว พดผู้เอากินกินกิน <laughs> เอาให้มันกิน มืด เปิ
น่าจะนอน
ด ผู้แสงโคมกระเจ้ากับไปดักหอยคือกันได้ทุกคน ไว้ว่าแต่สาวจอมาดักหอยเนาะ อืมตัวอันนั้นนาหน้ากระเจ้าเนาะตาเนาะไปเบิ่งหน้ากระเจ้าทุกคน
โอ้ตรง
นี่ อันนี้ก็หอยหอยที่นกนกปากห่างกินหอยเชอรี่ แม่ทุกคน เห็นไหม แมนเอลี
โอ้
ฟูฟูอันนี้คือหอยเชอรี่เนาะแต่ว่าอันผู้ตัวนี้นะผู้ใบเข้าใบเข้าที่หอยเชอรี่กิน มันอยู่ในพื้นนี่ยังบนับหมื่นแล้วก็บนับแสนหน่วย บ่แม่นว่าสาวโจ้เว้าลือได้นี่มันมันกินข้าวเลยนะจ้านี่
อืม
มันกินข้าวแล้วมันกัด
แบบเหมือนพูดดิวะ
เฮาบ่เห็นเนาะ บ่แม่นตัวมันฟูนี่มันตายแล้วตัวที่มันบ่ทันได้ฟูหั่นนะ
มันกัดเขาเออ
เออมันกัดเข้าปุ๊บ
จะพอแล้วขอจะกิดเนาะ
นี่นี่ นี่นี่นี่ เฮาบ่เห็นซื่อๆมาเบิ่ง นี่นี่ นี่ อันนี้ก็ กินนากับเจ้าเนาะแต่ว่ามัน อัน ละออง ละอองอันนี้มันมาเปอะคันนานี่มันกินข้าวแล้วมันกระใบมันมาเปอะนี่ อืม
นี่มันกัดเลย
บ้านเอฟ ซี ก็มีคือบ้านเสาจออยู่บ่ยังมึงรู้ตา
เห็นดิ
เฮ้ยหึนเด้พวกเบิ่งเนี่ยฮะ อันดำๆคืออุ้มทุ่มนะแม่นเพิ่นแล้วแหละ
นี่
อ้า พี่น้อง มาเบิ่งหน้าสาวเจ้าอีกเนาะ ไป นี่ มากินโลดมากินโลดมืออื่นเดี๋ยวต้ามาเก็บไปให้เป็ด อ้า โชว์พี่น้อง แหงกระเต็กอันนี้นะ อืมฮึมฮึม ปีดติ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 ด จะสิกินได้กินข้าวกินน้ำอยู่บ่ปีนี้บ่รวยกระจนเนาะ <laughs> สองอย่างนี่แหละ
อืม รวยรวย
บ่รวยบ่รวยกระจนบ่รวยกระจน
เฮ็ดเรือเดินหน่วยกินเลย
ตา ตา ตากองใดก็ดี ตอนสาวเจ้าใส่สาวเจ้าบ่ให้เบิ่งเนาะเพราะว่าสาวเจ้าบ่ได้จับกล้องเลย ถ้าตาเราลิ้นโทรศัพท์ เบิ่งนำกันเบิ่งนำกัน
โอ้กินแล้ว
นี่ใส่
นี่หมอนี่กิน
ป้าดมันตั้งกลิ่นเลยโอ้ยแพงเด้แพงเด้กินรถ
โอ้ยขาวเลย ไอ้ดูเจ็บตัว
<laughs> มื้ออื่นก็มื้ออื่นก็มาเก็บอะไรตะ
มันหู
อืมมันฟูมื้ออื่น กระปูก็มีอ่ะกระปูก็มี กระปูก็มากินนี่
มันตายแล้ว
อืมนี่มันพวมไตมาพวมไตมากระปูก็มีกระปูก็มี สองตัวสามตัว นี่ นี่มึงตั้งกินแซ่บกินนัวเนาะแซ่บบ่อีละ แซ่บบ่ แห้นลงไปแห้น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 
นี่นี่
<laughs> ตั้งว่าเป็นว่าโพดว่าโพดเนาะ แห้นแห้น แห้นสามัคคีกันแห้น
กินน้ำอิ่ม
กินให้มันอิ่มเด้อ อีล่าอีคำ ก็เจ้าว่าเอา หอยเอาต้นมังหุ่งมาใส่ใส่กับห้ำเนาะมาให้มันกิน
ต้นมันเน่าแล้ว
นี่แล้วเขาก็มาจับเอา มาจับเอาตื่นมา
กินมีชีวิต
อันนี้คือ อันนั้นมังหุ่ง มากมาเลยเนาะต้าเนาะ
ก้น
โบ้หัวมัน หัวมังหุ่งดิ นี่ นี่ตำ ตำกินมันแซ่บๆเด้อ
อืมกินแรง
<laughs> บอกหอย ตำกินให้มันแซ่บๆเด้อ
สามแรงใช่ไหม
นี่ อันตายผู้นี่ก็บ่หวั่นบ่ไหวบ่ต้องนับ ตัวที่ยังนี่ก็บ่นับเนาะหอย นกบ่มาเมื่อนั้นมันมาแล้วผัด อัน มันตื่นคนนกปักห่างแล้วมันก็ บินขึ้นหุยสะจอก็อยากให้ว่าซั่น วัดก็เริ่มสิเป็นแล้วเนาะทุกคน
มัน มันเริ่มจะเป็นปลูกหอยไม่ใช่ปลูกข้าวครับ
<laughs> ปักเต้า แต่ว่าเต้าว่าสิเป็นสิปลูกหอยแล้วบ่แม่นปลูกข้าวเออจะว่าแม่นเนาะ
เพราะมันมีแต่หอย
ป๊า ดโธ่ อันนี้ให้กระเต็ก อะไรจะขนาดนี้ หอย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  อันสะจ้อยย่างมาอยู่นี่นะให้เดียวได้ทุกคน นี่แคมแคมเดี่ยวแคมข้างเดียวเนาะ นี่ กระเซินที่ไปสองข้าง อันดักมาหุ่งสะจอกับเบิดก่อนได้ข้างเดียวโอ้ยหนูนี่แห้งใหญ่อะขึ้นมากินขึ้นมากิน เอ้ยเอ้ย ขึ้นมาเอ้ยตีดไม้เต็ดเป็ด มันพู
อืม
นกปากห้างกินทุกคนมาเบิ่ง เป็นตาอ่อนซ้อน ยังแต่ปาก ขนาดนกกินได้นี่
ยังแต่ออก
ยัง ยังเต้นหน่วยกับบาดหน่วยมัน ว่ามาเบิ่งหอย พี่น้องมึงในหอยนะ หอยอะไรจะขนาดนี้ เนี่ยเด้อเด้อ ทุกคน อันปากดำๆนี่นะหอยเด้อทั้งลุ่มนี้ก็มีหอย หลายหลายพี่น้อง เนี่ย อันนี้คือข้าวสาวจอเนาะ ทุกคนแต่ว่าหอยมันสิยังอยู่บ่นี่ มีอยู่บ่หอย ทางบ้าน เอฟ ซี เนาะ พวมกินแซ่บกินนัวท่าต้าว่าพวมกินข้าวแรง แซ่บบ่กินข้าวแรงกินข้าวแรงกับข้าวเนาะ <laughs> อาหารอาหารได้จ้ะอาหารอยู่ใส่ อาหารอยู่ใส่เนาะพี่น้อง ตัวนี้นะเพิ่นเนาะ
อาหารก็กินมันอยู่ ตำบักหุ่งให้มันกิน
ตำมะฮุ่งสะเจ้าเอามะฮุ่งให้มันกินอ่ะ กินอาหารแรงแต่บ่ได้เอาคกให้มัน เนื้อมึงรู้ตะ เห็นดู ดำดำดิมดิมนะแม่นเบิดเลยทุกคน แต่ว่าเข้าเพิ่นใหญ่กว่าเข้าสาวจ้อเนาะ อันนี้ที่ให้มันแห้งเนาะเข้าเพิ่นนะ
นี่
เดี๋ยวมึงอ้อมอ้อมให้รู้ตะ เต้าถือไข่โคม
มันมีนะมีเงา
บ่มีนะมันแห้งไปเมื่อเฮา
เงามันพอดีงาม
ไปเมื่อ ทุกคนตอนนี้สาวจอกับบาตากะไปดักหอยเลี้ยวแล้ว <laughs> แล้วเรียบร้อยนะทุกคนเนาะสาวจอกะสิได้เมื่อแล้วถ้าตาขหนาวแห้งเลย หนาวแห้งบ่ตา
อืม
เป็นอะไรท่าหนาวดู
อืม
<laughs> เพิ่นนุ่งเสื้อ
หน้าจะซีด
หน้าจนซีด เฮาก็สิได้เมื่อเลยเนาะ มีรถ รถถีบไม่ใช่แล้วรถถีบตะตะ
จักไงรถที่ที่
รถถีบนี่ <laughs> รถทาต้านี่นะทุกคน
รถที่ไฟฟ้าเนาะทุกคน
รถจักร รถจักรสาวเจ้ารถถีบไฟฟ้าเพิ่นเนาะเพิ่นสิปั่นมึงอะ <laughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้สาวเจ้าในเด้อทุกคนเด้อทั้งลุ่มบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ